สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ในช่อง YouTube นายเบียร์ฟาร์มนะ ตอนนี้ผมเฮ็ด พม่าและเชิงนะครับ ผมเฮ็ดทั้งพม่าทั้งเชิง สายเลือดที่ว่าพัฒนามาแล้ว คัดมาแล้วนะครับ มันใช้ได้จริงแล้ว ผมเอาออกไปชนแล้ว มันสามารถใช้งานได้ จั่งใดก็ฝากคนที่เคยติดตามนะครับ คนที่เคยปิดไก่ชนของผม ลอง ลองเอาไปเล่นเบิ่งครับ ลอง ลอง ลองเอาไปเล่นเบิ่ง ตอนนี้ผมพัฒนาแล้วมันลงตัวแล้ว ใช้มาทั้งเบิด ก็ใช้งบประมาณหลายนะครับ ใน ใน ในการพัฒนารอบนี้ ทั้งพม่าทั้งเชิง ไผมักหน้าหงอนจัดจัด ไผมักเบอร์แข้งลึกลึก ถ้าผมเว้าบอกว่าแม่น ลึก แม่น คม อันนั้นคือเว้าอีหลีนะครับ แล้วก็ ไก่เชิง ไก่เชิง ไก่ก๋อยเนาะ ถ้าผมบอกว่าแข้งหนักก็คือแข้งหนัก ผมบ่สามารถโกหกได้นะครับ เพราะว่ามัน มันเราต้องขาย ขายความจริงใจนะครับ ขายความจริงใจ แบ่งความจริงใจที่เรามีเนาะ ผมก็อยากให้ ให้คนที่ว่าเข้ามาติดต่อเข้ามาคุยกับผมนี่ได้ของที่ดี ได้สิ่งที่ผมตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจพัฒนานะครับ อั่น บางเทื่อมัน มัน มัน มันอาจจะเบิ่งเหมือน เหมือนคนอยากขายของซื่อซื่อเนาะ แต่จริงจริงผม ผมบ่ได้เดือดร้อนถึงขั้นที่ว่าต้องหามาขายมาขายอิหยังเนาะ บัดนี้ผมสิเว้าเป็นหยังว่าช่วงนี้เป็นหยังคือต้องเอาไก่มาแบ่ง หนึ่ง เพาะ เพาะ เพาะไว้หลาย แล้วก็ขึ้นออกชนแต่ละเทื่อพวกผมก็ไปได้แค่สองตัว สองตัวสามตัวจั่งซี้เนาะ ตอนนี้ขึ้นซุ่มอยู่เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงเบิดซุ้มประมาณ เลี้ยงไก่ที่ว่าออกชนอีหลีเลี้ยงสิบ สิบเอ็ดตัวนะครับ สิบเอ็ดตัวถ้าเกิดว่ามันบ่แพ้เลย มันก็จะตกเฉลี่ยอยู่ อยู่แล้วอะสัปดาห์ละสองตัว สัปดาห์ละสามตัวจั่งซี้นะครับ มันบ่สามารถเฮ็ดไปได้หลายกว่านั้น บัดนี้ ปีนี้ ปีนี้พวกผมออกชนหก หกไฟต์ ชนะสี่ไฟต์ ชนะ ชนะสี่ไฟต์ไก่ใหม่ แล้วก็เสมอไฟต์หนึ่ง อีกไฟต์หนึ่งแพ้ซุ้มใหญ่อุดรนะครับ ซุ้มใหญ่อยู่อุดร จั่งใดก็บ่ต้องเชื่อผมหลายก็ได้ แต่ว่าถ้าก็ ถ้าเกิดว่าคนเคยซื้อ คนเคยเว้ากัน ก็จะรู้ว่าผมเป็นคนเว้าจริงนะ ผมบ่ ผมบ่ได้ตั๋ว ผมอาจจะบ่มีเทคนิคอิหยังดีดีหลายหลายนะครับ แต่ว่าสอบถามได้ สอบถามได้ สอบถามวิธีเลี้ยงได้ สอบถามการทำนวม ทำน้ำ หรือว่าระบบฟาร์ม ระบบหยังได้ ผมมีแนวทาง ผมมีคนที่เขาเจ้าเฮ็ดออกมาดี ที่ผมไปเบิ่งเขาเจ้ามา หรือว่าที่เฮ็ดอยู่มันก็บ่เจอปัญหา บ่เจออิหยัง หรือว่าผู้ใดเจอปัญหาอิหยังลองสอบถามเข้ามาได้ ว่าที่ว่าเฮ็ดจั่งซี้อยู่มันเป็นจั่งใด มัน มันเป็นหยังมันคือมีปัญหาจั่งซี้ จั่งใดก็เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดต่อสอบถามกัน พวกผมยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็พร้อมแบ่งปันสายพันธุ์ทุกอย่าง ขอบคุณครับ